สวัสดีครับทุกคนช่องมีดและขวานนะครับผมวันนี้เอามีด ที่ผ่านการใส่ด้ามนะครับก่อนหน้านี้ผมปล่อยคลิปที่เป็นมีดเปลือยๆเปล่าๆยังไม่มีด้ามนะครับผมคลิปนี้ก็ ผ่านการใส่ด้ามเอามาทำคลิป review ให้ชมนะครับ เป็นผลงานของช่างวัดเมืองย่า สักครู่นะครับโอเค เป็นผลงานของช่างวัดเมืองย่านะครับผมก็ เป็นการ review ให้เครดิตช่างเล่มนี้ผมจ่ายตังค์นะครับผมไม่ได้ ช่างไม่ได้ทำให้ฟรีเดี๋ยวจะว่าแบบเอ้ยมาชมมาเชียร์ช่างช่างทำให้ฟรีหรอไม่ใช่นะครับช่างคิดเงินมาระดับหนึ่งแล้วผมก็ให้ทิปไปด้วย ถามช่างได้นะครับ เพราะว่าเราถูกใจไงแล้วก็ จ่ายเงินเพิ่มนะครับ จะ review อะไรอ้อจะให้ดูซองกับด้ามอย่างเดียว อันนี้ยังไม่มีการทดสอบนะครับให้ดูภายนอกก่อนเนาะดูผลงานของช่างวัดภายนอกก่อนนะครับผมคลิปที่ติดมาให้ก็ ปรับได้ต้องไขน็อตหน่อยยังแข็งอยู่โอ้ยังได้ครับจะติดแนวสเกลซ่อนกับเข็มขัดนะครับก็ได้นะครับหรือติดเหน็บเอวเหน็บ belt ได้หมดนะครับ ก็ งานโดยรวมก็ถือว่าเนียนอยู่นะไม่อยู่นั่นนะเนียนเลยแหละนะครับผมหมุดที่ใช้ก็ เป็นหมุดสั่งจากอเมริกานะครับตาไก่ต้องบอกแบบนี้ ผมรู้ได้ไงเพราะว่าคุณภาพมันต่างจากของที่ผมสั่งจากแอป AliExpress เอามาใช้งานเองนะครับ ต่างกันเลย เดี๋ยวผมอาจจะถอดตรงนี้ออกเพราะเดี๋ยวผมจะเก็บลงกล่องกล่องมันค่อนข้างบางเดี๋ยวมันไปหนีบกับกล่องนะครับอ่ะ หรืออาจจะเก็บข้างนอกอ่ะไม่เป็นไรนะครับ มาดู แน่นไหม แน่นไหมเสียงก็แก๊กไหม ไม่ก็แก๊กนะเห็นไหมโอเค ซองช่างวัดธรรมดีนะครับไม่ก็แก๊ก คือ เคยเจอช่างทำซองมาแล้วมันก็แก๊กพอเราถามว่าซองไม่แน่นหรืออะไรเขาบอกว่าเป็นสไตล์ของเขานะครับ มีดจะได้ไม่เป็นรอยนะครับอ่ะดูเป็น Spyderco Magna Max เหล็กตัวใหม่นะครับของวงการมีดเลยนะ ตอนมันมาเนี่ยมันมาเปลือยๆนะครับ ก็ส่งให้ช่างวัดทำด้าม ทุกคนดูนะงานช่างวัดผมจะให้ดูแต่ด้ามผมยังไม่ให้ดูมีดเดี๋ยวจะ review มีดทดสอบต่างหากนะครับ เนียนไหม ผมว่าเนียนนะผมพยายามจะหาตำหนิเหมือนกันนะ ก็ แน่นสนิทมีการโทรคุยกันด้วยช่างบอกว่าอาจจะต้องมีการคว้านรูเพิ่มเพราะรูตรงนี้ใส่น็อต6 มิลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอก ผมก็ให้โจทย์ไปว่า1เอาแบบถอดได้2ห้ามคว้าน <laughs> ช่างก็ทำมาแบบนี้น่าจะอีกฝั่งหนึ่งน่าจะอัดกาวหมุดไว้นะครับถอดหมุดน่าจะแบบ อยู่ ยังไงสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยว จะว่าจะลองถอดดีไหม โอเคลองเลยแล้วกันไม่ลองไม่รู้นะครับ
ล้างน้ำมูกล้างจมูก
ต่อนะครับพอดีจะหาที่ไขมันต้องใช้ทั้งสองตัวสองฝั่งเนาะพอดีผมมีแค่ตัวเดียวนะครับผมหาไม่ได้ขออภัยด้วยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้หาเครื่องมือได้ค่อย review ใหม่นะแต่โดยรวมนะครับช่างทำมาแน่นเนียนสนิท ไม่มีเพเยอเลยนะครับ ก็ที่แรกช่างถามผมว่าจะลอง G10 ไหมอะไรไหมผมบอกแล้วแต่ช่างเลย นะครับสรุปช่างไม่ได้ลองมาให้ก็ดีนะ มันเป็นวัสดุเดียวชิ้นเดียวก็คือ ได้ก็จะลอง G10 สีส้มไงนะครับก็สรุปไม่ได้ลองมาแบบนี้ก็โอเค ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปจับก็ถนัดมือใช้ได้นะครับ ก็โอเคเล่มแรกผ่านไปงานดีโดยรวมงานดีนะดีเลยนะครับราคาก็ผมว่าไม่แพงมาตรฐานนะครับแถมตังไปให้อีก นะ ส่วนเล่มนี้เล่มที่สองนะครับ แน่นไหมฟังเสียง แน่นมาก ไม่มีเสียงเลยนะครับ ช่างวัดทำซองดีผมชอบที่มันไม่ก๊อกแก๊กแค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 กบอกเลยนะครับ ชอบมาก โอเคโดยรวม ก็ สวยงามนะครับ ซอง มีรูระบายความชื้นมาให้ด้วยนะ ให้ดู ช่างรับคมมาให้ผมปะเนี่ย ทำไมมันเหมือนมันจะเนียนขึ้น ชักสงสัย รับได้นะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ห้ามรับนะแต่แค่สงสัยเฉยๆขอลอง อ๋อไม่ได้รับโอเคเพราะว่าตอนผมทดสอบอ่ะมันไม่คมนะผมจะต้องรับใหม่เล่มนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าไปผ่านอะไรมา ก็ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันผ่านอะไรมาดูสภาพไปก็ยังไม่มีความเสียหายอาจจะมีร่องรอยการใช้งานตัวนี้มาเป็นปื้นๆหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจหรือว่ามาตั้งแต่ จากโรงงานนะครับ เห็นไหมมันจะมีรอยเหมือนรอยแบบผ่านการเฉือนมานะครับ1 2หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่ซองและในซองเก่ามันมามันอาจจะมี เศษฝุ่นเศษหินเศษวัสดุอะไรอาจแต่ช่างมันนะครับผมโดยรวมผมชอบเล่มนี้นะ ดูการจับนะครับ ที่ช่างวัดทำมาก็เข้ากับตัวด้ามดีนะครับมันจะมีหยักๆของด้าม ช่างก็โทรมาคุยบอกว่ามันจะปิดไม่ได้มันต้องให้เหลือออกมาเพราะว่าเขาดีไซน์มาเพื่อให้จับและให้รู้สึก ก็ถูกของช่างนะครับนี่เห็นไหม ก็ โดยรวมก็ถือว่าทำงานได้เนียนดีนะชมนะครับผม ให้ดู เผื่อใครจะส่งมีมีดเปลือยๆนะครับและอยากส่งให้ช่างวัดทำให้ก็ได้นะก็ได้ประมาณเนี้ย จะมีการคุยกันก่อนเลือกด้ามก่อนจะวางหมุดตำแหน่งนี้นะจะลอง G10 ไหมจะเจาะไหมผมจะต้องเจาะแต่คือ ก็ช่างไม่ทำโดยพลการเนาะช่างก็ถามนะครับช่างท่านอื่นดีๆก็มีนะอยากจะว่าชมแต่ช่างวัดนะครับพอดีช่างท่านไหนที่เราใช้ประจำเราก็ชมนะครับช่างอื่น บางทีเราบอกตรงบางทีมันไม่กล้าที่จะเสี่ยงเอามีดส่งไปให้ ช่างที่เคยทำกันและรู้ฝีมือกันว่าของเรา ไม่น่ามีปัญหาก็จะส่งให้กันประจำนะครับ ผมว่ามันน่าจะคมกว่านี้นะมันดูแล้วมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ ผมข้องใจมาก โอเคขออภัยไม่แน่ใจถึงไหนแล้วพอดีมีของมาส่งจบเลยแล้วกันเนาะนะครับไม่มีอะไร เดี๋ยววันหลังว่างๆจะถอดให้ดูทดสอบคมทดสอบอะไรพวกนี้ให้ดูนะครับผม ตอนนี้ก็ขอเก็บก่อนนะ จบการ review เพียงเท่านี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับแล้วก็ โปรโมทผลงานช่างวัดนะครับงานด้ามงานซองก็ถือว่า โอเคดีถูกใจเจ้าของมีดนะครับ จะถ่ายปกไม่ใช่อะไรนะครับ จบเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ